แต่ว่าทายาเหลืองอ่ะ มันลอกเลย
Is I will show you the picture.
เหมือน ผิวไหม้แล้ว
Uh, a special one is uh, Blue Lagoon.
แล้วผ้าพันคอตรงเหลือง
I really love
อ่ะวิดีโออ่ะ
this
ตัดแล้วเห รอ
Blue Lagoon.
กึบกึบกึบพี่ตีโดนไปแล้วครับ
Yes, I really love.
ซิมร้อยสามสิบ
ร้อยห้าสิบ
ได้ร้อยห้าสิบ เจอไปสามสิบครับพี่
อันนี้ให้เขาไปรอบนี้
วันนี้เรานั่งรถตู้ครับก็จะไปเสียเปรียบคนละสิบ How did it that I can มีชีวิต
คนพิเศษก็ต้องได้โปรโมชั่นพิเศษเป็นธรรมดา
I can live สิ่งที่ตื่นเต้นคือเรามีเศรษฐีมาด้วยหนึ่งท่าน ใครเศรษฐี
อะไรนะพูดไทยได้ไหม
เขาถามว่ามาจากไหนที่บอกไทยแลนด์
ยูทักทาย ราคาเท่าไหร่ ห้าดอล ถูกอย่างกะขี้
แล้วตอนนี้กำลังลงเรือที่โตเลสาป ประมาณสี่โมงครึ่งค่ะ ใช้เวลานั่งเรือยี่สิบห้าดอลลาร์สองชั่วโมง เดี๋ยวเขาจะมา พาเราขึ้นบก
โคตรแพง
ตอนหกโมงครึ่ง
เหม็นน้ำมันอ่ะ
ไม่แพงไม่แพง ยี่สิบห้าเอง
เหม็นอ่ะ ฉันจะเมาไหมเนี่ยจะอ้วกไหมเนี่ย เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกที่โตเลสาบกันครับเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ค่าเรือโคตรแพง
เลิกดี ค่าเรือยี่สิบห้าดอลลาร์ สี่คนสามพันใช่ไหม แพงโคตร
เรือบ้านอะไรไม่รู้
โคตรเลย เขาก็ได้ฟาร์มนะครับเนี่ย
You can see uh fish farm over there.
กรุณาอย่ามือฮะ
ปลาลา ไรปลา
จระเข้
นะ
จ
Cambodia ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ เรามาดู sunset อันสวยงามกันบน
นี
เรือน่เพาะจระเข้
เรือเขาจระเข้
มีจระเข้จริง ๆ เลยนะคะ น่ากลัวมากเลยกำลังสงสัยอยู่ว่าถ้ามันหลุดลงไปเนี่ยมันจะกินเด็กไหมเด็กเยอะๆด้วยอะ
มันคงจะกินคนใหญ่ก่อนแล้วล่ะเด็กไม่อร่อย
เนื้อหวานเนาะ
จระเข้ปลา
เอ๊ะยังไงเนี่ยจระเข้อันนี้จระเข้อันนี้ปลาครับเนี่ยอันนี้
มีงูด้วย แล้วก็มีงู
อันนี้งู
บอกอันนี้จระเข้
มีงู
อันนี้ปลาอันนี้งูเหรอโอ้โห
อ้าวกลับหลังกลับหลังไงนี่กลับหลังไงนี่กลับหลัง
อันนี้งูเอ้ยได้ไม่ได้งู <laughs> โอ้โหนี่ครับ
แล้วตอนนี้รอพระพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เราจะได้ถ่ายรูปเนาะ
ใช่ใช่
ตกน้ำตกน้ำ
ตอนนี้พระอาทิตย์ตกน้ำอืม
ตกน้ำพระอาทิตย์ตกน้ำ จริงๆอะน้ำก็
จริง
ราคาโหดไปอะ
ฝังที่ราคาเท่าไหร่ จิ๊บจิ๊บ
ยี่สิบห้าดอล
ยี่สิบห้าดอลครับพี่โอ้โห
ไม่บอกเป็นเงินภาษาเป็นเงินไทย ถ้าบอกยี่ห้าเดี๋ยวต้องมานั่งกดเครื่องเลขคูณกันอีกอะเนาะ
คูณสามสิบไปเลยครับเป็นเท่าไหร่โอ้โห
บอกไปเลยว่าสามพันสี่คนเนี่ย
สามพันเป็นไงจิ๊บจิ๊บ
ล่องสองชั่วโมงอ่ะสามพันสี่
โอ้โห
กระซิวเรือไม้
เออ
เสมอเป็นไงครับสวยไหม มีเมามีโยก
รอพระอาทิตย์
มีมือครับ
พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วตอนนี้ห้าโมงสามสิบหกนาที
ห้าโมงกว่าแล้วครับตอนนี้
พระอาทิตย์กำลังรับขอบฟ้า
โอ้โห
แต่ชาตินี้
สวยมาก โอเค นี่ครับอยู่กันเต็มเลยครับผม
นี่มื้อเย็นมื้อแรกในเสียมเรียบของเรา เริ่มต้นจาก เต้าหู้เห็ดแล้วก็ซีฟู้ดผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ อันนี้คาแม Morning Glory อันนี้ข้าวต้มไก่คาแม ก็อันนี้อารมณ์ประมาณ หมูน้ำแดงคาแมอะไรเงี้ย
ต้องกินกับอะไรคะกินกับอะไรกินกับอะไร
มะนาวและพริกกับเกลือ
มีไอ้ข้าวคั่วด้วยเว้ย
ไม่รู้มัน ไม่รู้มันเข้ากันยังไงนะ
มีข้าวคั่วข้าวคั่วปะ
คั่ว
มีข้าวคั่วเลยนะครับเนี่ย ลุงนี่
เนี่ยก็มีไข่ดาวปาดหน้าด้วยนะคะโอ้โห
โอ้โห มีไข่ดาวด้วยนะครับเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่ากินยังไงแต่เราก็หน้าแต่ละคน บ่งบอกถึงความหิวหรืออร่อยก็ไม่แน่ใจ
หิวก็เดี๋ยวกินเสร็จก็กลับบ้านไปนอน
เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้ว
เข้าโรงแรมก็นอนพรุ่งนี้ตื่นตีห้า
โอ้ อร่อยมาก บอกเขาบอกว่าแข็งไปหน่อย ขออนุญาตตัดน้ำ